ทุกคนคะ มีคำถามค่ะ ทุกคนว่าการเดินทางจากโลกของเราไปถึงดวงจันทร์ไกลไหมคะ การเดินทางจากโลกของเราไปถึงดวงจันทร์แล้วก็เดินทางกลับไกลไหมคะ วันนี้มีประโยคที่เกี่ยวกับการเดินทางแบบนี้มาฝากกัน ประโยคนี้นะคะ พูดว่า I love you to the moon and back นะคะ I love you to the moon and back นะคะ ขออภัยที่วันนี้เสียงโค้ชจะแบบแหบๆพูดได้เบาๆ I love you to the moon and back แปลว่า ฉันน่ะรักเธอนะ รักเท่าไหนรู้ไหมคะ รักเท่าระยะทางจากโลกของเราไปถึงดวงจันทร์แล้วก็เดินทางกลับมา ประโยคนี้มันจะสื่อความหมายว่า ความรักของฉันนะมันรักมาก ๆ เลย มันฉันรักเธอมาก มากล้นมากๆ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 เลย เขาจะชอบพูดกันว่า I love you to the moon and back. I love you to the moon and back นะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ